บริษัท ไวร์ลิงค์ เวิรล์ดไวด์ เซอร์วิส จำกัด เป็นหนึ่งในผู้นำที่มีประสบการณ์ในการให้บริการทางด้านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ทางบริษัทมีบุคลากรที่มีคุณภาพ มีอุปกรณ์เครื่องมือที่ทันสมัย มีตัวอย่างสินค้าให้เลือกมากมาย มีความรวดเร็วในการดำเนินงาน และการทำงานที่มีระบบควบคุมตามหลักมาตรฐานสากล จึงได้รับความไว้วางใจจากองค์กรต่างๆ บริษัท ไวร์ลิงค์ เวิรล์ดไวด์ เซอร์วิส จำกัด ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2550 โดยคุณสรรพสิทธิ์ สารจันทร์ และคุณจันยา สารจันทร์ บริษัท ไวร์ลิงค์ เวิรล์ดไวด์ เซอร์วิส จำกัด มีการบริการเดินสายเครือข่ายหลากหลายรูปแบบ และมีการจัดจำหน่ายอุปกรณ์ในการดำเนินงาน โดยการเดินสายเครือข่ายแบ่งออกเป็น 6 ประเภท ดังนี้ งานเดินสายไฟฟ้า งานเดินสายโทรศัพท์ งานเดินสายอินเทอร์เน็ต งานติดตั้งกล้อง CCTV งานเดินสาย fiber optic งานติดตั้งระบบเซิร์ฟเวอร์ การทำงานในทุกขั้นตอนมีวิศวกรของทางบริษัทควบคุม เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงานอย่างสูงสุด ที่ผ่านมาบริษัท ไวร์ลิงค์ เวิรล์ดไวด์ เซอร์วิส จำกัด ได้มีโอกาสร่วมงานกับ โรงพยาบาลสมิติเวช โรงพยาบาลกรุงเทพ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย โรงเรียนนานาชาติไทยสิงคโปร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ ท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมือง ท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต บริษัท ทรู AIS DTAC Cat Telecom ไปรษณีย์ไทย การไฟฟ้านครหลวง ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์
บริษัท ไวร์ลิงค์ เวิรล์ดไวด์ เซอร์วิส จำกัด มีความมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำในงานเดินสายเครือข่ายแบบครบวงจร ทางบริษัทของเรามีการอบรมให้ความรู้เพื่อพัฒนาบุคลากรอย่างสม่ำเสมอ และมีการปรับเปลี่ยนเครื่องมือให้มีความทันสมัยอยู่ตลอดเวลา
ทั้งนี้บริษัท ไวร์ลิงค์ เวิรล์ดไวด์ เซอร์วิส จำกัด จะไม่หยุดการพัฒนาผลงานและบริการที่ดีเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าในเรื่องเทคโนโลยีสารสนเทศ
You came to do this.